สวัสดีครับ ผมช่างอ้อมบ้านโป่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบ่าวาล์วนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ ถามผมมาว่าบ่าทองแดงนะครับ กับบ่าเหล็กแข็งนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ มันต่างกันยังไงนะครับ อ่าทีนี้เราต้องมาดูคุณสมบัติของเหล็กกับทองแดงนะครับ ผมจะอธิบายอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆนะครับ อ่าระหว่างครับวาล์วที่เราใช้เนี่ยครับวาล์วนะครับมันเป็นเหล็กนะครับ มันเป็นเหล็กชุบแข็งนะครับ เป็นงานฟอสมาแล้วก็ชุบแข็งมานะครับ ความแข็งก็อยู่ที่ สี่สิบ บวกครับ แล้วแต่ว่าแต่ละเจ้านะครับว่าความแข็งเขาจะชุบมาเท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับบ่าวาล์วนะครับ ถ้าเราใช้เหล็กเหล็กที่มีความแข็งนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ สมมติบ่าวาล์วสี่สิบห้า นะครับ ความแข็งของวาล์วสี่สิบห้า นะครับ คุณเคยลองไหมครับ เอาเหล็กแข็งๆมาตีกันนะครับ มันจะเด้งแรงครับ ยิ่งตีเรายิ่งออกแรงเยอะเท่าไหร่นะครับ มันยิ่งเด้งแรงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้ใช้บ่าแข็งๆนะครับ แล้ววาล์วขาดง่ายนะครับ สปริงวาล์วแข็งนะครับ เพื่ออให้รถนะครับ รับแรงรับแรงบิด รับแรงท้องของเครื่องยนต์ รับรอบของเครื่องยนต์ได้สูง บางคนใช้หมื่นสามหมื่นสี่นะครับ แล้วไปเจอบ่าวาล์วแข็งๆ สปริงวาล์วแข็งๆนะครับ แล้วเขาแจ้งผมมาว่า พี่ทำไมวาล์วมันขาดง่ายจังนะครับ บางทีขาดคอนะครับ บางทีขาดโคนตรงนี้นะครับ อ่า ทีนี้ผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็คือ ถ้าเราใช้บ่าวาล์วที่มันเป็นบ่าแข็ง เป็นเหล็กแข็งนะครับ เหล็กล้วนๆเลยนะครับ กับวาล์วที่มันแข็งอยู่แล้วครับ เวลามันมันไปมันไปกระทบกันกับบ่าวาล์วครับ มันก็จะมีโอกาสที่มันเด้งแรงครับ พอเด้งแรงครับ อ่า ชิ้นส่วนของวาล์วซึ่งแกนมันจะเล็กกว่านะครับ แกนวาล์วมันจะเล็กห้ามิลเนี่ยครับ มันก็จะทำให้วาล์วมันขาดง่ายนะครับ แต่บ่าวาล์วที่ผมใช้นะครับ เป็นบ่าทองแดงนะครับ นี่ครับ บ่าทองแดงนะครับ บ่าทองแดง ถ้าช่างนะครับที่เคยอ่าช่างที่ทำรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่อ่าใช้เคยตั้งข้อเหวี่ยงนะครับ สังเกตเขาจะใช้ค้อนทองแดงตีข้อเหวี่ยงนะครับ ถามว่าค้อนทองแดงมันยุบไหมค้อนทองแดงมันยุบนะครับ แต่พอมันยุบปุ๊บแรงกระแทกมันทำให้ข้อเหวี่ยงมันตรงครับ ทำให้เหล็กของข้อเหวี่ยงมันไม่เป็นรอยนะครับ ทีนี้นะครับบ่าวาล์วของผมที่สั่งทำมาเนี่ย ผมก็มีกรรมวิธีเหมือนกันนะครับ สังเกตจะเป็นบ่าทองแดงนะครับ ก็คือเราใช้ทองแดงนะครับ อ่า เป็นส่วนผสมของบ่าวาล์วครับ คุณสมบัติของทองแดงคืออะไรนะครับ ทองแดงครับหนึ่งเลยใครๆก็รู้นะครับ คือทนความร้อนได้ดีที่สุดนะครับ ในโลหะทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับ ทองแดงทนความร้อนได้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันทนความร้อนได้เยอะนะครับ โอกาสที่มันจะทำให้บ่าวาล์วทรุดมันก็น้อยนะครับ แต่ความแข็งของทองแดงเพียวๆเลยเนี่ย มันจะสู้เหล็กไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมีส่วนผสมนะครับของอ่าเหล็กนะครับ มีส่วนผสมของอ่าแร่ธาตุต่างๆ เพื่อทำให้บ่าวาล์วมันแข็งเท่ากับบ่าวาล์วแข็งประมาณ สี่สิบห้า เอช อาร์ ซี บวกนะครับ นะครับ มันเลยทำให้เวลาวาล์วนะครับ ที่ว่ามันมากระทบกับบ่าวาล์วตัวนี้ครับ มันมีมันมี soft แรงกระแทกครับ สังเกตเสียงมันจะนิ่มนะครับ มันจะ soft แรงกระแทกทำให้วาล์วเนี่ยใบวาล์วเนี่ยนะครับ โอกาสขาดมันอะน้อยน้อยลงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของทองแดงครับ มันซับแรงกระแทกครับ ซับแรงกระแทกทำให้ วาล์วเวลาถ้ามันมันรอบสูงมันเด้งแรงอ่ะ มันซับแรงทำให้วาล์วอ่ะโอกาสขาดเนี่ยน้อยมากนะครับ โอกาสขาดน้อยมากนะครับ แล้วบ่าวาล์วตัวเนี้ยนะครับ มันไม่ได้ผมไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปหล่อมานะครับ ตัวนี้ผมใช้กรรมวิธีของอ่า อ่าที่ผมศึกษามาครับ ใช้การใช้ แร่ธาตุนะครับ แต่ละชนิดนะครับ เข้าในบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็ forge มันมาครับ forge คือใช้การอัดนะครับ ถ้าใครเอาบ่าวาล์วตัวนี้ไปปาดจะรู้ครับ ว่ามันมันจะแข็ง นะครับ มันจะแข็งแล้วก็เวลาปาดออกมา เนื้อมันจะเป็นทองแดงเลยนะครับ มันจะเป็นทองแดงนะครับ มันเป็นการผสมของแร่ธาตุของแต่ละชนิดขึ้นมานะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมการันตีว่าตัวนี้ผมใช้ในรถซูเปอร์ครับ รถแข่งของผมอะ บ่าวาล์วไม่ทรุดนะครับ แล้วก็ วาล์ว ไม่ขาดนะครับ ผมใช้วาล์วไม่ขาดนะครับ แล้วก็รองรับรอบได้สูงนะครับ ผมลองใช้ถึง หมื่นสี่พัน รอบนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ผม test แล้วครับว่ามันผ่านนะครับ ถ้าใครสนใจอยากอลองใช้นะครับ ก็ ส่งมาทำได้นะครับ